เอ้ย
음, 만져봐.
เฮ้ย
거기 있다고.
เฮ้ย <laughs>
이거 딱.
สบายดีทุกคน สบายดีตอนเย็นๆตอนแลงเนาะ ออกพากันออกมาดินนาบ้านอีกแล้วทุกคน น้อยเสียบักทุเรียนมาให้เบิ่ง บักทุเรียนซื้อมามื้อนั้นแหละโอป้าสั่งมามื้อนั้นนะ น้อยเก็บไว้หน่วยนึงเนาะมื้อนั้นบ่ได้ปอกเบิด มันสุกบัดนี้นะจนว่าแตกซาวา โอป้าก็เฮ็ดเวียกเพิ่นอยู่ทางหลัง ว่าสิบ่ใส่ถุงมือปอกมันสิเป็นแนวใดเนี่ย เพราะว่ามันแตกแล้วเนาะ คือสิแกะง่ายอยู่เด้ ว้าแกะง่ายอีหลี ทุเรียนมินิ มินิทุเรียน บ่ทันได้ใช้มีดเลยเจ้า ว้า ทุเรียนจิ๋ว 여보
응?
칼 안 해놔도 돼.
응?
칼 안 필요해요. 안 해요.
뜯어봐. 다 익어서.
아니,
눌러.
봐봐.
다 익었네. 잘 익었네.
เนี่ยทุกคนน้อยๆตุมุติมิ เบิ่งสุเจ้า นี่ ว้า เดี๋ยวเราจะมากิน ที่รักซื้อเซโย
냉장고 더 시원하게 되지.
아니 그냥 먹어.
아무튼 난 맛없어.
여기 와, 여기 와, 여기 와.
아, 먼저 가질러 가야 돼.
응. 다 수심 씨 있어. 오빠 한อยากให้ใส่ตู้เย็น ให้ใส่ตู้เย็นกันแล้วกินแซ่บๆว่ะพุ่นน่ะ
아유, 안 돼. 또 먹어.
ว่าผมบ่อยากใส่ แกะแล้วก็กินเลย ซัมซุนดูเรียนทุเซโย
두리안 먹어볼까?
แซ่บกว่าหน่อยมื้อนั้น 드세요.
아, 나 이거 안 먹는다.
먹어봐줘.
진짜 조금 먹어.
<laughs> กินอันน้อยๆฉันซิมลองมึงมันบ่เคยกิน 씨 있어요? 안 돼, 윤하.
음,
맛있어요.
음, 맛있어요.
음.
หืม อืม น้องสายโอป้า ช่วงนี้อั่น บ่ได้มีเวียกหลาย เพราะว่า มักเล่นแล้วไป7เฮาแล้วเนาะยังเหลือ6เฮา ก็เก็บอีกรอบนึงแล้วเพิ่นก็สิไถ เฮ็ดนา7เฮาว่าสิปลูกบักอันนั้นก็สิปลูกผักสลัดเพิ่นก็บ่ปลูกซ้ำทุกคนเอ้ย บ่มีคนงานว่าซั่น บ่มีคนงานแล้วเพิ่นบ่ปลูก อืม อืม อืมอืม อืม 하나 더? 좀 더?
배불러.
아, 이리 와.
좀만 좀만.
조금. 음. 아유,
나도
삼촌 더?
아니 고마워. 나 이제 앉아 이제 삼촌 가게. 샤, 차.
음.
아이 편하다. 아이 편하다.
음.
아이 편하다.
แซ่บ
여기
อืม
여기 이렇게 여기다 놓고.
อืม
아유 됐어요.
อืม
이거 먹나 봐. <laughs> 먹어 먹어. 응?
อืม ป๊าดเหรอ กินแบบสะใจเลยสุดเจ้า อืม ปีนี้ได้กินละ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่เด้อ บักทุเรียนของแพง กินปีละเทื่อพอ กินหลายบ่ได้ อืมสดชื่นหัวใจขนาดเลย มันนี่ก็เอาไปทิ่ม อู้คัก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  ยุนหาลูกบ่ได้กินน้ำอีแม่ซ้ำ
나 먹었어?
먹었어.
앙, 앙,
กินอันนะ
앙.
บักทุเรียนแล้วยังบักโมบัดนี้ โอป้าเราบ่ค่อยกินบักทุเรียนเนาะเลยปาดบักโมมาปั่นลองกิน มานี่มุโกโยกิมุโกยุนหาเจ็บมุโก
빼버렸다, 팔.
ฮะ
물어 뜯었어.
너 팔? ลูกพ่อคือพ่อแถววะมึงดู มึงเพิ่นเกิดอุ้งพ่อเพิ่นกิน นั่นน่ะ
<laughs>
นางอยากเว้าแล้วได้เริ่มอันนั้นหยังเกาะ เริ่มมีเสียง
아니, 엄마 거 줬잖아.
เดี๋ยวกี้ของลูกอยู่พี่
이거 아빠 거.
อันนั้นของให้พ่อกินอันนั้นนะ เริ่มเมอเพิ่นอยากเว้าเมอเมอ ถ้าเบิ่งยุนหาสิเว้าอัน พ่อออกเสียงพ่อหรือเสียงแม่ แม่เห็นปะ แม่ เป๊ะ บักโมน้อยทุกคน หวานหวาน หน่วยใหญ่ๆหันน้อยยังบ่ได้ปาด โอป้าเราเป็นคนที่บ่มักกินมักไม้สุเจ้า เจ้าสิกินมากหยังก็อย่า เขาบ่กินนอกจากว่า เฮาเอาให้กินยื่นให้กินกิน ซำใดซำหนึ่งเขาปาดแล้วเขาเอิ้นว่ามากินมากินสิบ่มา ต้องว่ามานี่มามาจึงค่อยมาแล้วก็กินคำหนึ่งเปียงหนึ่ง แล้วก็แล้ว หมักไม้อยู่ตู้เย็นก็อยู่นั่นแหละ เขาบ่กิน อ้าว เสียงมันดังเนาะโอป้าเราอัน เฮ็ดเวียกเนาะ เด็กเพิ่นอยากว่าแวะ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 หยัง แวะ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 อ่ะ แวะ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  อืม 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 เว้าหยังเด้ลูกเว้าหยัง ลูกอีกินอีกอะแม่ฮะ อืม <laughs> โอปะเฮ็ดกุกกากกุกกากอันเสียงดัง น้อยก็ว่าเราเฮ็ดอีหยังเนาะปอกบักทุเรียนกิน แม่นเราสิเฮ็ดเวียกอันดึงสายไฟนี้ ย้ายไฟตัวนั้นมาใส่นี่ต่อเนาะ ต่อไปเพิ่นสิเฮ็ดอันน่ะ หน้าบ้านว่าซั่นทุกคนเพิ่นสิเฮ็ดเทิบ อันน่ะหน้าบ้านเนี่ยให้มีบ่อนนั่งว่าเมียมัก นั่งรินหน้าบ้าน ก็เลยว่าสิเฮ็ดเทิบ ให้อันมีบ่อนนั่งรินนั่งหยังเนาะ อันตกแรงแล้วเด้ หน้าร้อน เวลาอันหิมะตกอีหยังมันก็อันจังค่อยบ่หนาวหลายหั้นนะ เพิ่นสิต่อไฟอยู่เครื่องนี้ ต่อไฟมาตู้นี้ เวลาเพิ่นตัดเหล็กตัดหยังมันก็ต่อไฟง่ายว่าซั่น เฮ็ดอยู่ผู้เดียว เฮ็ดเป็นเกือบว่าสุอันเด้โอป้านี่นะ บ่ยอมจ้างสร้างเฮ็ดเอง เฮือนก็เฮ็ดเองทุกคนเอ้ย ตอนเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังนี่น้อยบ่ได้อันนะ บ่ได้ถ่ายเนาะ ก็ถ่ายอยู่น้อยนึงถ่ายตอนมันแล้วทางใน เพราะว่ามันเป็นเฮือนเก่าเฮือนที่น้อยอยู่ปัจจุบันเนี่ยล่ะ แม่ย่าซื้อให้ เรามา เฮ็ดใหม่เลย มารีโนเวทใหม่ ก็เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้เนาะ เป็นเฮือนสมัยเก่าพุ่นแหละทางในแล้วไปเฮ็ดทางในใหม่ เอาล่ะทุกคนมาคลิปนี้น้อยก็สิโจะไว้เพียงเท่านี้เนาะเจอกันคลิปหน้าไปแล้วทุกคน เบิ่งอาการยุนหาน้อยนี่คือสิอยากนอน คนอยากนอนเป็นแนวนี่หว่า ฮะ คันบ่เล่นนะเพิ่นก็ฮ้องเสียงดังได้นี่น่ะ บึง ตาหั่น เทิบลงเทิบลงตาอยากนอนน่ะ อยากนอนแต่บ่นอน อยากเว้านางอยากเว้าทุกคน ปากเหน่งอยู่งับๆแล้วก็เว้าจักเว้าภาษาอีหยังเพิ่นบ่เข้าใจนำเพิ่นดอก
엄마 바이바이.
ไปละทุกคนบ๊ายบาย ยุนหาบ๊ายบายดูลูก ยุน บ๊ายบาย ตบมือแน่ ตบมือแน่ดู แจมแจมแจมเอาตบมือโอเคบ๊ายบาย